สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการสร้างเว็บไซต์อย่างง่ายด้วย Google Site นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องมีบัญชีของ Google นะครับ ก็คือ Gmail พอเรามี Gmail เสร็จแล้วเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเข้ามาที่หน้าของ Google Drive เราคลิกขวาที่พื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วเลือก More เสร็จแล้วมาเลือก Google Site ตรงนี้นะครับ Google Site อ่าพอเราสร้างขึ้นมาแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องเริ่มทำก็คือการตั้งชื่อเว็บนะครับ ในวันนี้ผมจะมานำเสนอการสร้างเว็บไซต์ของพริกนะครับ เป็นเรื่องของพริก ก็ใส่หัวข้อว่าพริกอ่าแล้วก็มาใส่ตรงชื่อเพจว่าเรื่องของพริกนะครับหลังจากเราตั้งชื่อเว็บไซต์ของเราแล้วนะครับ จะเห็นว่าจะมีปุ่มขึ้นมาให้เราจัดการแบนเนอร์สองปุ่ม ปุ่มแรกก็คือการแทรกรูปภาพนะครับ เป็นการแทรกรูปภาพ ปุ่มที่สองจะเป็นการตั้งรูปแบบของหัวเรื่องนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น cover เห็นไหมครับว่าภาพมันจะใหญ่มาก ถ้าเป็น large banner ก็เล็กลงมา banner เล็กลงมา แล้วก็ทีนี้เราเลือกเป็นแบนเนอร์ธรรมดานะครับ เราย้อนกลับมาอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปนะครับ ทีนี้ผมเตรียมรูปไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้อ่าทีนี้พอเราแทรกรูปภาพแล้วเราสามารถเลือกได้สองแบบอีกนะครับ ก็คือให้มันเป็นสีทึบๆแบบนี้ กับคลิกปุ่มนี้เพื่อให้สีมันดูสว่างสดใส ทีนี้ก็แล้วแต่ผู้สร้างนะครับว่าต้องการใช้แบบไหน เรามาในส่วนของการแทรกเนื้อหานะครับ การแทรกเนื้อหาทีนี้อยากให้ผู้ใช้มองว่ามันเป็นเรื่องของบล็อกนะครับ บล็อกนั้นๆเราสามารถจัดการอะไรก็ได้ ซึ่งแต่ละบล็อกไม่มีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ลองยกตัวอย่างนะครับ ผมจะใส่เนื้อหาไว้ในตรงนี้ โดยมาดูจากเมนูของ Layout นะครับ ผมเลือกรูปแบบแรกเลยละกัน พอคลิกแล้วเห็นไหมครับว่ามันจะมีบล็อกมาให้เราเลยนะครับ เป็นรูปภาพหนึ่งรูป แล้วก็จะมีเนื้อหา นี้รูปภาพ ถ้าเกิดว่าเรามีรูปที่มันอยู่ออนไลน์อยู่แล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้จาก select image แล้วเราไปเอา ยู อาร์ แอล มาใส่นะครับ เราผมลองคลิกให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับว่าเราสามารถนำ ยู อาร์ แอล มาใส่ได้ อาจจะมีรูปอยู่ใน Facebook อยู่ใน Twitter อยู่ในอะไรเงี้ยครับ เราเอา ยู อาร์ แอล ตรงนั้นมาใส่ตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถแสดงผลตรงนี้ได้ แต่ทีนี้รูปของผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในออนไลน์นะครับ ผมก็ใช้วิธีการอัปโหลด ก็เลือกอ่ารูปของผมรูปนี้รูปพริกนะครับอ่าพอใส่รูปพริกแล้วทีนี้ผมเตรียมเนื้อหาไว้แล้วนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับพริก ผมก็ copy มาใส่ อ่าแบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วหนึ่งบล็อก ต่อไปนะครับ ผมจะลองแทรกอีกสักหนึ่งบล็อก ผมเลือกเป็นอันนี้ละกันนะครับ เห็นไหมครับ พอคลิกปั๊บก็จะแทรกขึ้นมาให้เรา โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากเลย ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องของโค้ดนะครับ เพียงแค่ว่ามองการดีไซน์ให้ออกแค่นั้นเองนะครับ รูปแรกผมก็เอารูปมาใส่ รูปนี้มาใส่นะครับ เอาเนื้อหานี้คลิกชี้ฟ้าการจัดการกับตัวหนังสือนะครับ จะเหมือนกับการใช้ในโปรแกรม Microsoft Word เลยนะครับ ซึ่งการใช้งานได้ง่ายมากอ่าตอนนี้ผมใส่เนื้อหาไปเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็จะได้เว็บออกมาเป็นประมาณนี้ ทีนี้นอกเหนือจากการแทรกรูปภาพแทรกตัวหนังสือเนี่ย เราสามารถทำอย่างอื่นได้อีก อย่างเช่น เราสามารถแต่งสีให้กับพื้นหลัง สามารถคัดลอกรูปแบบนี้ไปใช้ในด้านล่างได้ หรือลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนสี ลองแบบนี้ละกัน เห็นไหมครับ สีพื้นหลังก็จะเปลี่ยนไป เว็บของเราก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับ อันนี้เราก็แตะเปลี่ยนได้นะครับ เช่นแบบนี้นะครับ การลิงก์เนื้อหานะครับ การลิงก์เนื้อหา เราสามารถลิงก์ได้ทั้งรูปภาพแล้วก็ตัวอักษรนะครับ อย่างสมมุติผมจะลิงก์รูปภาพเนี้ยไปเว็บต้นฉบับ บทความนี้ผมไม่ได้เขียนเองนะครับ ผมไปก๊อปมาจากเว็บ เนี่ยครับ เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลิงก์ไปเว็บต้นฉบับของเขานะครับผมจะลิงก์รูปภาพนี้ คือถ้าผู้ใช้คลิกรูปภาพนี้ก็จะลิงก์ไปอ่านเนื้อหาในเว็บต้นฉบับได้นะครับ ผมก็ดำเนินการคลิกที่รูปภาพ แล้วคลิกที่ปุ่ม insert link นะครับ วางลิงก์ลงไป ไป apply ผมจะใส่ทุกอันเลยนะครับ จริงๆแล้วการ Copy เนื้อหาเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ไม่สมควรทำตาม แต่ว่าอันนี้ผมใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ไม่ได้หาผลประโยชน์อะไร แล้วก็ ทำการ backlink นะครับ ไปหาเว็บต้นฉบับ เว็บต้นฉบับก็จะได้การจัดเก็บข้อมูลจาก Google ไปด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราสามารถ สร้างตัวอักษรเพื่อลิงก์ไปได้นะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ คำว่าอ่านเพิ่มเติม แล้วผมต้องการให้คำว่าอ่านเพิ่มเติมอันนี้ลิงก์กลับไปที่เว็บต้นฉบับด้วยนะครับ ผมก็ทำการไฮไลท์แบบนี้ เสร็จแล้วเลือกที่ insert link เหมือนเดิมนะครับ เอา ลิงก์วางลงไปก็ apply ทีนี้พอเราทำแล้วเนี่ย เราสามารถ copy ตัวอักษรตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ไปวาง ในส่วนอื่นๆด้วย อ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะได้เสร็จแล้วหน้าของพิก ทีนี้เราสามารถที่จะแทรกอื่นๆได้อีก อย่างเช่นเป็น text box หรือแทรกเป็นรูปภาพมาวางตรงส่วนใดส่วนหนึ่งของหน้าเว็บนะครับ หรือเลื่อนลงมานะครับ เราสามารถใส่พวกนี้ได้ อย่างเช่นใส่ YouTube เอาวิดีโอ YouTube มาใส่ในเว็บของ Google Site นะครับ เอาปฏิทินมา เอา Google Map มานะครับ หรือว่าจะเป็นพวก โปรแกรมจัดการงานออฟฟิศต่างๆ Doc สไลด์ ชีต พวกนี้นะครับ มาใส่ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้เรายังสามารถสร้างหน้าเพิ่มได้อีกอที่ปุ่มเพจนะครับ จะมีคำว่า Home ขึ้นมานะครับ เราสามารถเพิ่มหน้าไปได้อีก อย่างเช่น ผมสร้าง หน้าเป็นผู้จัดทำ อ่าเห็นไหมครับ หน้าผู้จัดทำก็จะโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้า เราต้องการสร้างกี่หน้าแล้วก็เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ รวมถึงหน้าแรกที่โปรแกรมสร้างมาให้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้โดยคลิกที่ปุ่มสามปุ่ม อันนี้ปุ่มจุดๆสามจุดนะครับ แล้วเลือก property เสร็จแล้วทำการเปลี่ยนชื่อ อย่างสมมติอันนี้ชื่อ home ผมเปลี่ยนเป็นหน้าแรก เห็นไหมครับว่าจากคำว่า home ก็เปลี่ยนเป็นหน้าแรก แล้วเมนูก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนขวามือตรงนี้ นะครับ ในหน้าผู้จัดทำก็สามารถมาที่แท็บ Insert แล้วก็แทรกอะไรต่างๆเข้าไปได้อีก หลังจากทำ เว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราสร้างเว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถ ส่งไปให้เพื่อนให้ครูหรือให้คนอื่นๆดูได้นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม Publish นะครับ พอเลือก Publish แล้วนะครับ เรา ตั้งชื่อเว็บไซต์ตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม Manage ตรงคำว่า draft ตรงนี้นะครับ เราคลิก change เพื่อเปลี่ยนนะครับ แล้วเลือกเป็น public on the web กดปุ่ม save แล้วกดปุ่ม done นะครับ แล้วก็ publish อีกหนึ่งทีนะครับ ทีนี้ ยู อาร์ แอล ที่เราจะสามารถส่งมาให้เพื่อนได้ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ copy public ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นชื่อยาวๆตรงนี้ แล้วก็คลิก copy link แล้วลองเปิดดูก็ได้ครับ ไปวางในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ นี่ก็คือเว็บที่เราสร้างขึ้นมา เสร็จแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ